ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีๆถึง 23 โค้ดนะครับเนาะเรียกได้ว่าเยอะจะจัดเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะอยากได้โค้ดขอโค้ดจากพี่อยากได้โค้ดอันนู้นอยากได้โค้ดอันนี้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้ละกันนะครับเนาะมีโค้ดเงินด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีโค้ดคูณ XP นะครับเนาะมีโค้ด restack เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะเป็นการแจกโค้ดอย่างเดียวเลยนะครับเนาะถ้าไม่เชื่อก็คือตอนนี้นะครับเนาะรีบไปเอากระดาษมาเลยนะครับเนาะเพื่อมาจดนะครับหรือว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากใส่โค้ดไปด้วยนะครับเนาะก็คือดูอีกหน้าจอหรือว่ามือถืออีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะดูคลิปพี่แล้วก็ใส่โค้ดไปพร้อมกันเลยนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดที่พี่คัดสรรมาวันนี้นะครับก็มีแต่โค้ดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลอะไรนะครับเนาะก็คือขอผลอันนู้นขอผลนี้มานะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 15,000 คนดูนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกผลให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะพร้อมทิ้งชื่อในเกมไว้ด้วยนะครับเนาะให้พี่ติดต่อหาได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการแจกผลในช่องของพี่นะครับเนาะก็คือพี่จะทักหาเองนะครับเนาะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของพี่เองนะครับเนาะมาก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดนะครับเนาะพี่ขอสุ่มผลสักทีละกันนะครับเนาะมาดูนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับเนาะถ้าได้ผลหลักล้านก็แจกผลหลักล้านนะครับเนาะแต่ถ้าไม่ได้ผลหลักล้านนะครับเนาะก็ทิ้งไปนะครับน้องๆก็จัดมาเลยละกันนะครับเนาะตอนนี้พี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆมาดูนะครับเนาะว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับน้องๆโอ้โหเป็นทางด้านของผลไฟนะครับเนาะพี่ได้ผลไฟมานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ได้ผลไฟมาแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะมีคนอยากได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งในคาเฟ่ละกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนเอาไว้ลงดันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะทิ้งไว้เลยละกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเนาะพี่ก็ไม่มีนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่มีคนทำเผ่า V4 ให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับใครที่แบบว่าทำเผ่า V4 ให้พี่ได้บ้างนะครับเนาะพี่จะเอารหัสให้เล่นนะครับแล้วก็ไปทำให้พี่ได้หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องมาเรามาใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะถ้าคนไหนทำได้คอมเมนต์มาเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเอารหัสให้เล่นแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลานะครับเนาะก็ฝากหน่อยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้รหัสพี่ไปเล่นแล้วก็ทำเผ่า V4 ให้พี่ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับเนาะแต่ถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่มีร้านดีๆที่เขาทำนะครับก็บอกด้วยละกันนะครับเนาะก็ขอโทษจริงๆนะครับที่แบบว่าไม่มีเวลานะครับเนาะกะจะทำคลิปทำเผ่า V4 นะครับน้องๆแต่ก็แบบว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ขอโทษด้วยละกันนะครับเนาะและหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆช่องก็รีวิวไปแล้วนะครับเนาะมาทุกคนเรามาเรื่องโค้ดดีกว่านะครับเนาะก็คือโค้ดแรกพี่ใส่ไปแล้วเมื่อกี้นะครับเนาะพูดเยอะไปหน่อยนะครับน้องๆก็โค้ดเมื่อกี้ที่พี่ใส่ไปก็เป็นทางด้านของโค้ด restack นะครับเนาะก็สามารถใส่ได้ในปัจจุบันนะครับเนาะแล้วก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับเนาะรีบเอาไปใส่ได้เลยนะครับวงเนาะแล้วก็โค้ดนี้นะครับเนาะสำหรับคนไหนที่เคยใส่ไปแล้วนะครับก็ไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับส่วนคนที่ไม่เคยใส่นะครับเพิ่งสร้างรหัสใหม่นะครับเนาะก็ใส่ได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP คูณ2นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็สามารถพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับเนาะโค้ดนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเหมาะกับสายฟาร์มเลยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นโค้ดคูณ XP นะครับเนาะแล้วก็โค้ดต่อมานะครับวงน้องโค้ดนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP คูณ2เหมือนกันนะครับเนาะโค้ดเมื่อกี้เป็นโค้ดคูณ XP 20 นาทีนะครับเนาะเรียกได้ว่าฟาร์มกันแบบยาวๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP เหมือนกันนะครับเนาะก็ 20 นาทีเหมือนกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้เราก็ได้มา 40 นาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดที่พี่จะใส่วันนี้นะครับเนาะสามารถฟาร์มได้ยาวๆถึง 6 ชั่วโมงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องแต่ถ้าคนไหนนะครับเนาะก็คือดูคลิปพี่แล้วมันช้านะครับเนาะก็ มีโค้ดนะครับเนาะอยู่ใต้คลิปเนี่ยครับวงน้องก็สามารถไป Copy ได้นะครับถ้าเป็นคน Copy โค้ดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดอยู่ใต้คลิปก็มีนะครับเดี๋ยวพี่ปักหมุดไว้ให้ละกันนะครับเนาะก็สามารถไป Copy ก็ได้นะครับเนาะพี่ไม่ได้ห่วงเลยนะครับวงน้อง Copy ไปแจกเพื่อนๆก็ได้นะครับเนาะหรือว่า Copy เข้าไปแจกในกลุ่มก็ได้นะครับเนาะสามารถแจกได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ทีนะครับวงน้องแล้วก็นี่นะครับเนาะโค้ดนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดเหมือนกันนะครับที่แบบว่าสามารถใส่ได้แล้วก็เป็นโค้ดคูณ XP คูณ2เหมือนกันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าฟาร์มกันได้แบบยาวๆเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายฟาร์มนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยนะครับว่าคนที่เคยใส่ไปแล้วนะครับจะไม่สามารถใส่ได้อีกนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าพี่ใส่นะครับเนาะไปเยอะแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้ทางด้านของโค้ดคูณ XP คูณ2นะครับเนาะหรือว่า EXP คูณ2ได้มาชั่วโมงหรือว่า2ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะโค้ดนี้เป็นโค้ดสั้นๆแต่ใช้ได้จริงนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนี้ครับเนาะก็ใกล้จะหมดอายุทุกโค้ดแล้วนะครับถ้าโค้ดไหนยังไม่ได้ใส่ก็รีบเอาไปใส่หน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่กลัวมันหมดอายุแล้วก็เสียทิ้งไปเปล่าๆนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนก็ใส่ไปแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่ายังไม่รู้นะครับเนาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับเนาะก็รีบเอาไปใส่ละกันนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่าฟาร์มได้ยาวๆแน่นอนนะครับเนาะ level max แบบเร็วเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า ใส่ได้แบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็ใส่รัวๆไปประมาณนี้นะครับวงน้องก็สามารถพิมพ์ตามพี่ได้นะครับเนาะก็พิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กตามพี่เลยนะครับเนาะอย่าไปพิมพ์ตัวใหญ่ทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าบางอันมันก็ตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับเนาะเป็นตัวหนังสือประมาณนี้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องบางโค้ดนะครับเนาะก็ไม่ได้ยาวเลยนะครับเนาะยกตัวอย่างโค้ดนี้นะครับก็สั้นๆแบบนี้นะครับเนาะแต่ได้ถึง20นาทีนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นสายฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าฟาร์มกันได้แบบยาวๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดต่อมานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับพี่บอกเลยนะครับว่ามีโค้ดเงินด้วยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดเงินนะครับเนาะก็ตอนแรกนะครับเนาะพี่โดนหลอกมาละ 50M นะครับวงน้องแต่ที่จริงได้2เบลลี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ทำคลิปอย่างดีเลยนะครับตอนนั้นพี่เพิ่งหัดเล่นเลยนะครับวงน้องส่วนใครนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดเงิน 50M นะครับเดี๋ยวพี่จะไปทำมาแจกแล้วกันนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดเงิน 50M นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปหาร้านทำแล้วก็มาแจกให้ละกันนะครับอีกไม่นานนะครับวงน้องเพราะว่าพี่ตอนนี้นะครับเนาะก็คือกำลังคุยกับเขาอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำมาแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดเงิน 50M นั่นเองนะครับวงน้องก็เร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีการแจกแน่นอนนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ามา spoil ล่วงหน้าละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายังใส่ได้อยู่นะครับก็รีบเอาไปใส่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะก็เป็นโค้ดคูณ AP เหมือนกันนะครับวงน้องแต่โค้ดนี้จะยาวนิดนึงนะครับเนาะแต่ใช้ได้จริงนะครับวงน้องอาจจะยาวนิดนึงนะครับเนาะแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับวงน้องก็รีบเอาไปใส่ละกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโค้ดทั้งหมดนี้นะครับวงน้องใส่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้ายังไม่พอใจก็คืออยู่ใต้คลิปพี่นะครับเนาะจะมีโค้ดอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็เรื่องผลปีศาจนะครับเนาะหลายคนอยากได้นะครับวงน้องตอนนี้นะครับเนาะพี่ก็ไปซื้อมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ได้ผลปีศาจมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผลเสือผลบิ๊กมัมนะครับเนาะแล้วก็ผลน้ำแข็งนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของผลพิษนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของผลโมจิด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของผลพินิกด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะอยากได้ผลตัวไหนกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าทั้งหมดนี้นะครับเนาะจะมีการแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแต่ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะพี่ถึงจะแจกให้นะครับถ้าไม่มีคนดูเยอะพี่จะไม่แจกให้นะครับวงน้องก็อันนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมของพี่นะครับถ้าน้องๆคนไหนอยากได้ผลปีศาจนะครับเนาะก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับให้คนเข้ามาดูเยอะๆนะครับเนาะแล้วก็ให้คนเข้ามาคอมเมนต์นะครับเนาะอยากได้ผลนั้นอยากได้ผลนี้นะครับเนาะแล้วก็เข้ามานะครับดูโค้ดจากพี่ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะแจกทั้งโค้ดแจกทั้งผลปีศาจนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเป็นคนโชคดีนะครับเนาะก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากเป็นคนโชคดีนะครับเนาะต้องทำตามที่พี่บอกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้อะไรนะครับเนาะก็บอกพี่ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่เป็น FC คนใหม่ก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าเป็น FC คนใหม่เข้าเพิ่งแบบว่าเพิ่งเข้ามาดูพี่นะครับเนาะเราก็เข้ามาแล้วนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับคนละ1ทีด้วยละกันนะครับสำหรับ FC คนเก่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กลับมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะว่าดูคลิปพี่ตอนกี่โมงนะครับเนาะแล้วก็อยากได้อะไรนะครับเนาะอย่าลืมทิ้งชื่อในเกมไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกของให้แบบฟรีๆนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ามีคนดูเยอะนะครับเนาะพี่จะมาแจกของให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย